ติปิโสภะคะวาพาหุงงหนุนภวตุสาวมังคารัง มาแล้ว
มันล่าแล้ว
ขอกุญแจหน่อยค่ะ
เสียงเหมือนสิริเลย
Where are you? Kenneth, are you here?
เอาละมาแล้ว ผีชื่อเคนเนตจอห์นสัน ตอบสนองกับทุกคน Give me a sign.
I found bomb.
อุ๊ย อุ๊ย เสียงเท้า ห้องซ้ายมือครับ ห้องซ้ายมือ
Where are you?
9ครับ 9
Are you here?
อุ๊ยอุ๊ย spirit box
Show yourself.
อุ้ย spirit box
แปะ
ผมกลัวเขาโดน ดูไอ้นี่ให้หน่อย
ไอ้เด้อ
ค่าสมอง
ช่วงนี้น่าจะยังไม่มีล่านะ
Here?
น่าจะยัง
Here.
Show yourself.
ใช่เพราะมันเหลือ30อายุ รอหมดเวลามันหมดง่ายไหมยัง
Tell me. Can you tell me? Tell me now. ตรงนู้นมีกระดูก
แป๊บแป๊บนะผมเดี๋ยวใครโยนเมื่อกี้มีใครโยน smudge stick ไม่ผม
ไอ้นี่
ไอ้นี่ว่ะ freezing freezing นะ freezing ด้วย freezing ด้วยเมื่อกี้ควันออก
โอเค โอเค เจอ ghost orb แล้วฮะ สรุปเป็นแม่นะ
Show me yourself.
ต้องถ่ายรูปผีแล้วก็
Kenneth Johnson, are you here?
quest crucifix
Show me yourself.
Show yourself.
Where are you? Where are you? ผมว่าน่าจะต้องเปลี่ยนคนพูดแล้ว อุ้ยมันบอกได้
Show me now.
Show me yourself.
Kill my friend, show me.
โอ้ย playing piano right baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark โอเคสงสัยไม่ชอบเวอร์ชัน original ก็ต้อง baby shark
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
หนูจะตาย
โอเคสงสัยไม่ชอบเพลงนี้โอเค What the fuck สี เดี๋ยวไม่ชอบ
เพลงนี้
ไม่ชอบเพลงของเธอข้างใน
<laughs> What the fuck?
จะดีลองวัดกันดูเสียงก็คงต้องยิ้มต้องสู้กันไปฮะโตโนฟอร์จูนคุกกี้
ตอนนี้มันจะล่าแล้วนะ
มาแน่มาแน่มาแน่ผมอู้
<laughs>
เอาไม้กางเขนไปแดกอันหนึ่งแล้ว
โอเคถ้าเกิดไม่มีไม้กางเขนก็ได้แดกคนติปิโสภะคะวาพาหุงงหนุนภวตุสาวมังคารัง
มองเดียว จะ
มาแล้ว
มันล่าแล้ว
มาแล้ว
ขอซัก
อยู่ไหน
ไม่เห็นตัว
วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
ไม่รู้
ไป ไปไม่รอ
ผีมันเหลี่ยมเว้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Butcher โอ้ยจุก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 
จูกะแอมจูกะแอมจูกะ
จุกจุก
จูกะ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 
จุกจุก แตก มีคนแตก
เอ้
ไปครบแล้ว
เฮ้ยเราได้ dead body แล้ว
โอ้ยไม่ต้องแล้วมั้ง
ไปไปกลับ ตอบยังครับผี
น่าจะได้มีคนตายเพิ่มมาถ้าเกิดเรายังไม่เสร็จอะ
เอาเมื่อกี้ผมเป็นอะไร ผมไม่รู้เรื่องเลย
ไมเคิลวินสัน ไมเคิลวินสัน
ไมเคิลวิลสัน
Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign bitch.
ผมเห็นก้าวแถวๆนี้แวบๆครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหนฮะ
ห้องน้ำ
ชั้
ให้ฟ้า
ชั้นสองแล้ว
นสองครับห้องสุดท้ายเลย
กำลังไปครับผม
อ๋อเดี๋ยวคุยเอง ขอบคุณขอบคุณ
ได้ฮะ
Where are you?
-0ไม่ freezing เฉย โอ้ย freezing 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 แล้ว freezing แล้ว
มีคนเอากล้องไปตั้งอย่างฮะ
เฮ้ย
เจออะไรเจออะไร
ปรากฏตัว
ความเล่นใหญ่
มันมาแล้ว
ยังอยู่ดีกันอยู่หรือเปล่าครับทุกคน
ร้องเพลงร้องเพลงให้มันร้องเพลงให้มันนอนเล่นประตูใช่ประตูเปิดเอง
ผมเอากล้องมา
Why you didn't talk to us? นกใจเบิร์ด
เฮ้ย เฮ้ยเกินเกินเกิน มันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ อุ้ยหานานจัง
นานมาก โอเคหายแล้วหายแล้ว ออกจากบ้านเดี๋ยวนี้
ด่วนเลย
Ghost orb.
กดออฟ
Freezing
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะแก้กู โอ้ยจะแกล้งดี
ความเล่นใหญ่นี่มันอะไรกัน
I think Phantom เพราะว่า EMF มันเลเวล10
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ถ่ายได้ปะ
Talk to me. Talk to me.
เมื่อกี้ถ่ายได้บ้างไหม
รันรัน
กูจะถ่ายรูป
ไปไหนแล้ววะ
กูจะเป็นหน่วยกล้าตายครับ
มันไม่ออกมา
เจอ
เฮ้ยมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เก็บเจอเก็บเจอเก็บเจอเก็บไปโดน
อุ้ยผีบักผีบักผีบัก ผีบักครับผีบักผีบัก ผีบักผีบัก เฮ้ยอย่าเต้นแรง หายแล้วครับหายแล้วหายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วอยู่แล้วแต่ลูกไม่ติดเลยไปแล้ว
ตอบอะไรนะครับกลับบ้านดีกว่า
อิสระกันสักที
แฟนทอม มาแล้ว เคนเนตมาติน ตอบสนองกับทุกคน อ้าว
ขอกุญแจหน่อยค่ะ
ใช่ครับ
เสียงเหมือนซิริเลย
โอเคหยิบเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ Where are you? สวัสดีไอห้องนี้แหละ11องศา
ห้องไหนครับ
ตรงไหนครับ
ข้างบนข้างบนห้องนอน ซ้ายมือ
เดี๋ยวผมแสบ
<laughs> เสียงเหมือนซิริ
แสบแก้วหูแม่
เมื่อกี้มัน11เนี่ยตรงเนี้ย9อ่ะ ทางเดินเหรอโอ้ทางเดิน
เอาหนังสือมาไหมครับ
เอาวางแล้วครับหนังสือวางแล้ว
หนังสือวางอยู่นี่
วางแล้วครับผม
ผมต้องเอาอะไรไปอ่ะ
แถวนี้ 3 หรือ4องศา
ไอ้เขียน Kenneth, are you here? Where are you?
Ghost Orb ไม่มีอะ
เดี๋ยวผมเอากล้องไปตั้งเพิ่มหน่อยเพราะว่าตรงไอ้เก้าอี้นั่งนั่นก็น่า
ผมคิดว่ามุมมัน
Kenneth.
Freezing ครับ freezing ผีอยู่ทางเดิน
Kenneth,
freezing นะ freezing
where are you? Oh.
โอเค spirit box ครับครบแล้วครบแล้วเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ครบนี่ ตอนนี้ได้สองอันฮะ freezing กับ spirit box อ๋อ ghost writing ghost writing
Demon. Show yourself.
โอ้โหเจอของโหดเลยฮะเจอ demon
พี่ปิดไฟตรงบันไดหน่อยอ่ะมันสว่างจ้าเกิน
ได้ผมจะปิดให้
มองไม่เห็น
เรียบร้อย
มันไม่มี ghost orb อยู่แล้ว
มัน ใช่ไม่มีเก็บไปให้
Kenneth, show yourself. Kenneth, give us a sign. Do something. Kenneth, voice. Show yourself. มันนามสกุลอะไรอ่ะ
มาตินอ่ะ
มาติน
เคนเนตมาติน
Kenneth Martin.
แต่ถ้า spirit box ตอบแล้วไม่ต้องปิดไฟก็ได้
ฮันอัส Can you speak? ได้ฮันอัส
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้มันโยนของ
ฮันอัส Show yourself. Can you speak?
ตรงนี้เหรอพี่
Talk to me. Talk to me. Talk to me.
ใครมันโยน
Show yourself.
ของ ไปเรื่อยๆมาร์ตี้แมรี่บาร์ตี้แมรี่บาร์ตี้แมรี่
Kill us. Die.
เอ้ยมันเปิดปิดไฟว่ะพี่
เอาแล้ว Kill us. Show yourself.
เอ้ยมันทำของตกอีกแล้วอ่ะพี่
Show yourself and kill us.
เสียง ของตกอ่ะเมื่อกี้
Hunt us. มันบอกมันจะโจมตีแล้ว Hunt us.
แอก
อ๋อแท็กละ
Hunt us. Kill us.
ที่ซ่อนก่อน
Show yourself.
ต้องซ่อนข้างล่างใช่ไหมพี่
<laughs> Show yourself. Stupid.
เราจะทำตามสัญญา
Quest ไม้กางเขนเสร็จยังกลับไปดูก่อนไหมเผื่อมันออกมาสองสามรอบแต่มันโดนผนึก
เนี่ยผีเหยียบเกลือ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
Hunt us.
เกลือเหยียบกี
Hunt us สติเหลือเท่าไหร่ฮะสติเหลือเท่าไหร่
ยังไม่มีปรากฏการณ์
สติเหลือเท่าไหร่ฮะ อุ้ย
ลงหลบข้างล่างหลบข้างล่าง
โอ้ยโอ้ย
ห้องนี้ห้องนี้ ห้องซักผ้าไม่ก็ประตูนี้ก็ได้สักห้อง ปิดประตูให้
อื้อหือ เอาวะ
ปลอดภัยแล้วครับ
มันไม่โดนไม้กางเขนอะ
ไม้กางเขนก็ยังไม่ได้ แต่เมื่อกี้มันเดินลงนะเดี๋ยวลองเอาวางไว้ตรงบันไดทางลง
อ๋อ
ได้ฮะได้
ใช่แล้ว อุ้ยอ๋อใครเปิดวะ
น่าจะต้องเปลี่ยนที่โยนกางเขนอะ
เมื่อกี้มันเดินลงบันไดอยู่อะ
ไปเราไปปราบมันดีกว่าไปปราบมันกัน
ก็วางไว้ตรง ผมกินยาเลยนะ
กินได้เลยฮะ แต่ผมยังไม่กิน
ใครจะถือกล้องถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวมันไม่ออก
มีคนถือเต็มเลย พี่ถือไปเลย
อันนี้เหลือได้อีกสอง
พี่เหลือสองเหรอ
ครับ
อุ้ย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 
ตอนนี้เหลือสอง
อุ้ยอุ้ย
อ้าวเวน
คนเท่ ฟักอยู่แบ็ค
Fuck you stupid ghost come on kill us hunt us
อยู่เวลีโน
hunt us
คิวมีพี่ ผีมันอยู่ไหนเนี่ยพี่ ถ่ายรูปไม่ได้
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ปลอดภัยแล้วครับ
ปลอดภัยไหมครับ แต่ไฟ
ปลอดภัยเราแอบอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ
เฮ้ยมันเล่นอีกแล้ว
ของขี้
ขึ้นไปเปลี่ยนที่ไม้กางเขนกันฮะ
เออโยนไม่วาง
เอ้ยเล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 ย
เมื่อกี้นี้
Show yourself.
ผมได้ยินเสียง ผีเดินนะเมื่อกี้
Show yourself. Hunt us, hunt us. Where are you? Kill us. Fuck you. Talk to me. Can you speak? Can you speak? รู้เรื่องรู้เรื่อง
ลงล่าง running เร็ว
เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว จุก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 
เอ้ยมันตามตูเหรอ
วนไม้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  วนไม้วนไม้
running
อย่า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 คิดว่าจะได้แดกกูอย่าคิดว่าจะได้แดกกูวนไม้กูวนไม้
ไอ้เหี้ย
อย่าอย่า
ผีคนจู้ผี มีคนโดนหักคอ
ไม่นะ
สงสาร
เออ
โอ้ยอยากออกกำลังกายก็ไม่บอก
<laughs>
นี่ถ่ายรูปให้เลยพี่
แตกไปหนึ่ง
ป้าเราออกบ้าง
ไม้กางเขนยังไม่สำเร็จเลย
ทำไมพี่ผมจูกิ้งมันทำไมพี่ ไม่จูกิ้งอ่ะผู้หญิง
<laughs>
โอ้ ผมไม่อะไรให้พี่เลย500 วิเลย ผมพูดเล่น โมโมฟาใครอ่ะ พี่ผู้หญิงเหรอ
แตกไปหนึ่ง
เอ้ยมันไม่ยอมเหยียบไม้กางเขนเลยอ่ะพี่ทำไงดี
เราต้องรู้ก่อนว่ามันจะโผล่มาจากตรงไหนอะ มีใครพอจะเห็นบ้างไหม
ขอ55กินยาเถอะพี่ ขอ55โอ้ผมก็ลืมถ่ายรูปผี
กลับกันไหม
ว่าแต่จู
เผื่อเราได้
ตลก ไปวัดใจไหม